ยุงเป็นหนึ่งในพาหะนำโรคร้ายมาสู่มนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก โรคมาลาเรีย โรคเท้าช้าง และโรคร้ายอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถือได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ในด้านสาธารณสุขของเกือบทุกประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศแถบร้อนชื้น เช่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกา และอเมริกาใต้เป็นต้น และนอกจากยุงจะเป็นพาหะนำโรคร้ายต่างๆมาสู่มนุษย์แล้วนั้น ยุงยังสร้างความรำคาญใจให้กับเราอีกด้วย ทุกวันนี้เราต่างหาวิธีต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงเข้ามารบกวนเราในบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นยาจุดกันยุง ตะไคร้หอม สเปรย์กำจัดยุง มุ้งกางนอน หรือมุ้งลวดเอง อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถป้องกันยุงไม่ให้เข้ามาในบ้าน หรือตัวอาคารได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้ บริษัท Thai Prasit Textile จำกัด จึงได้ร่วมกับคณะที่ปรึกษาทางวิชาการ คิดค้นและพัฒนา มุ้งกำจัดยุง Mosnox ที่ใช้สำหรับประตูและหน้าต่างขึ้นมา โดยได้ผ่านการทดสอบและรับรองจากสถาบันวิจัยหลักของประเทศแล้ว ซึ่งสามารถทนทานต่อการซักล้างได้มากกว่า 15 ครั้ง โดยคุณสมบัติพิเศษที่สามารถกำจัดยุงได้ จึงช่วยลดโอกาสที่ยุงจะเข้ามาในตัวอาคารได้ดีกว่ามุ้งลวดทั่วไป ทำให้เราปลอดภัยจากโรคร้ายที่มียุงเป็นพาหะ และไม่เสี่ยงต่ออันตรายของสารเคมีที่อาจตกค้างจากสเปรย์กำจัดยุง รวมทั้งไม่จำกัดพื้นที่ที่ปลอดยุงในที่อยู่อาศัยอีกด้วย
ยุงมักจะมาเกาะอยู่ที่บานมุ้ง เมื่อเราเปิดบานมุ้ง ยุงเหล่านั้นก็จะบินตามเราเข้ามา เนื่องจากว่ายุงเหล่านั้นต้องการอากาศที่อบอุ่นกว่า และได้กลิ่นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ภายในบ้าน สร้างความรำคาญให้กับผู้อยู่อาศัย จนทำให้ผู้อยู่อาศัยจำเป็นต้องหาวิธีมากำจัดยุงเหล่านั้น แต่มุ้ง Mosnox มีแนวความคิดที่แตกต่าง คือเราจะเก็บภัยไว้นอกบ้าน เมื่อยุงมาเกาะบานมุ้ง Mosnox สารเดลต้าเมนทินบนบานมุ้งจะทำให้ยุงช็อกและตายในที่สุด อาจจะมียุงบางส่วนสามารถเล็ดลอดเข้ามาในบ้านได้ แต่ยุงเหล่านั้นก็จะตายเช่นกัน ไม่สามารถสร้างความรำคาญได้อีก
ครับสารที่เราใช้เคลือบบนมุ้ง Mosnox เนี่ยนะครับชื่อว่าสารเดลต้าเมทรินเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มไพเรทรอยด์นะฮะซึ่งใช้แพร่หลายในการกำจัดยุงและแมลงทั่วโลกในตอนนี้ เป็นสารซึ่งเลียนแบบจากสารสกัดธรรมชาตินะครับซึ่งได้ยอมรับแล้วจาก องค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วนะฮะว่าเป็นสารที่มีประสิทธิภาพสูงในการ ฆ่ายุงและแมลงแต่ก็ไม่เป็นภัยต่อคนและสัตว์นะครับโดยสารนี้เนี่ยจะเข้าไปทำลายประสาทของยุง โดยทำให้เนื้อเยื่อของระบบประสาทของยุงเนี่ยเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับหรือถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา จนยุงเนี่ยก็จะช็อกนะครับหรือน็อกดาวน์ภายในไม่กี่วินาที แล้วก็สารนี้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะตายในที่สุดคือใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับแต่สารนี้เนี่ยก็ยังปลอดภัยนะครับอย่างที่กล่าวไว้แล้ว ต่อมนุษย์และสัตว์นะครับแล้วก็ยังอีกอย่างนึงคือไม่เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศนะครับแล้วก็ สิ่งแวดล้อมทั่วไป
มุ้งกำจัดยุง Mosnox ผลิตจากเส้นใยพลาสติก HDPE จากบริษัท SCG Chemical จำกัด เคลือบโดยสารเดลต้าเมทรินที่ออกฤทธิ์ทำลายประสาทของยุงทำให้ช็อกในเวลาไม่กี่นาทีและตายในที่สุด โดยสารเดลต้าเมทรินนี้เป็นสารสังเคราะห์ที่เลียนแบบจากสารสกัดจากธรรมชาติ และเป็นสารที่ได้ผ่านการทดสอบจากหน่วยงานขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงที่เป็นพาหะนำโรค และมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ คุณจึงมั่นใจได้ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อทุกคนในครอบครัว รวมถึงสัตว์เลี้ยงของคุณอย่างแน่นอน
มุ้ง Mosnox เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ของคนรักบ้านโดยทั่วๆไป เพราะในขณะที่เราต้องการป้องกันยุงเข้าบ้านแล้ว นะครับมุ้ง Mosnox เนี่ยยังทำหน้าที่ multifunction คือทำหน้าที่หลาย ๆ อย่างได้พร้อม ๆ กัน เรากำลังพูดถึง หน้าที่ของมุ้ง Mosnox ที่กันแมลงเข้าบ้านแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะฆ่ายุงนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบแล้ว เมื่อก่อนเราเคยกันยุงเข้าบ้านนะครับ กันยุงเอาไว้ด้านนอกเท่านั้น และไม่เข้ามาทำร้ายเราที่ในบ้านนะครับ ในขณะนี้ เราสามารถที่จะทำให้บริเวณรอบๆบ้านเนี่ย ยุงต่างๆ ก็สามารถลดน้อยลงด้วยได้จากผลิตภัณฑ์มุ้ง Mosnox นี้นะครับ
ผมคิดว่ามุ้ง Mosnox เนี่ยครับเป็นมุ้งกำจัดยุงนะครับ มีศักยภาพสูงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดต่างประเทศนะครับ ในประเทศเองก็ผมคิดว่ามีศักยภาพอยู่แล้วนะครับแต่ในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีปัญหาเรื่องยุงเรื่องเชื้อโรคนะครับ จะได้ประโยชน์อย่างสูงนะครับจากผลิตภัณฑ์ Mosnox นะครับ ผมคิดว่าภายใน ปี 2 ปีนะครับถ้าเกิดได้มีโอกาสส่งออกไปในตลาดต่างประเทศเหล่านี้นะครับจะได้ประโยชน์อย่างสูงเลยครับ
หลังจากเป็นคุณแม่นะคะดิฉันเองก็ต้องใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะกับเด็กๆที่สำคัญกับเด็กเล็กๆนะคะ เพราะว่าเขายังมีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงเท่ากับผู้ใหญ่ค่ะ ดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ และหลังจากที่ดิฉันได้ทราบนะคะ เกี่ยวกับคุณสมบัติของมุ้งกำจัดยุง Mosnox แล้วนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าสนใจมากเลย เพราะว่ามุ้งนี้เนี่ยนะคะ นอกจากที่จะป้องกันไม่ให้ยุงเข้ามาในบ้าน แล้วก็กำจัดยุงได้แล้วเนี่ยยังไม่ต้องกังวลเรื่องของสารเคมีตกค้างที่จะมีอยู่ในบ้านเราอีกด้วยค่ะ แถมผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ยังช่วยดิฉันในการลดค่าใช้จ่ายในการใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดยุงแบบต่างๆ อีกด้วยค่ะ และเชื่อว่าหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ รวมไปถึงครอบครัวของดิฉันเองก็ไม่ลังเลค่ะ ที่จะเปลี่ยนมาใช้มุ้งกำจัดยุงของ Mosnox ค่ะ
เพียงแค่คุณเปลี่ยนจากมุ้งลวดธรรมดา มาเป็นมุ้งกำจัดยุง Mosnox ก็เสมือนการทิ้งภัยร้ายไว้นอกบ้าน หมดปัญหายุงกวนใจ ป้องกันภัยให้ครอบครัว